ปลาแม่จะทำเป็นสองสีเลยให้ Google เล่น
หนูจะทำเป็นปลาด้วยเหรอ
โอเค อันนี้ไงทำกับแม่เดี๋ยวแม่ลองทำให้ก่อน นี่
แม่หนูตุ้ม หนูจะมาทำเนี่ยของเล่นที่สากันนะคะ เรามีพ่อแม่ กับแม่ค่ะ
วันนี้แม่ชวน Google มาเล่น นี่ ของเล่นวิทยาศาสตร์ แม่ซื้อมานะ ดูสิ สีสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าของเล่นวิทยาศาสตร์ เล่นออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้อง Google ทำนะ เอาเกิลเร็ว
ทำกันเลย
ทำกันเลย อ่ะก่อนอื่นแม่จะมาแนะนำนะ มันจะมีสีมาให้เรานะ สีเป็นสีเจล จะมีสีม่วง สีเหลือง เกิลพูดตามแม่ สีอะไร สีส้ม
ชม
สีแดง
แดง
สีฟ้า
ฟ้า
สีดำ สีเขียว
เขียว
สีชมพ
สีชมพู
ู สีขาว แล้วก็สีทอง แล้วเขาก็จะมีบล็อกมาให้เรานะ บล็อกก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หลายอันเลย
แม่ปลาดาก่อน
และนี่เขาก็จะมีน้ำ เราผสมน้ำกับมันจะมีเม็ดขาวๆมาให้นะ อันนี้แม่ลองทำไว้ มันจะเป็นปลาดาวนะหนึ่งอัน เดี๋ยวจะลองให้ Google ดูว่า Google จะเอาอะไร เกิลหนูจะเอารูปอะไรบล็อกเนี่ย ฮะ Google แล้ว
รอไว้ก่อนนะคะ
ว่ามันจะเป็นไหม
แล้วตอนนี้จะเป็นไหมคะ
แล้วเดี๋ยวจะให้เกิลดูซิว่าเกิลจะเอาบล็อกตัวไหน ก็ลองเลือกซิ
เอาวัดตัว ปลาดาว
โอเค หยิบมาเลย
เอารถผี
เอาไหน
ตัวผี
โอเค นี่นะ Google เลือกจะเป็นผีน้อยนะ
ไม่หนูทำเองนะ
ก่อนตอนแรกที่เราก่อนจะทำเราต้องเอาไปจุ่มไว้ทีนึงก่อน จุ่มน้ำไว้ก่อน เกิลเอาผีสีอะไร ผีน้อยสีอะไร
ผีนี้
เนี่ยหนูจะเอาสีเจลอ่ะสีอะไร
สีม่วง
โอเค
แม่หนูบีบเองนะ
โอเค นี่เดี๋ยวแม่จะให้น้องเกิลทำนะ น้องเกิลจะบีบใส่บล็อกอะ บีบใส่บล็อกก่อน เอาให้ทั่วๆเลย อย่าออกนอกบล็อกนะลูก มาดูกัน โอ้ แม่ช่วย เพราะเกิลยังบีบไม่ค่อยได้ นี่นะ
อีกก็คอม
ใช่ เราก็จะไปล่อนๆนี่นะ
แม่หนูคอมเอง
ไม่ มันไม่คว่ำลูก มันจะไปล่อนๆ อ่ะดู นี่นะเด็กๆดูนะ อ่ะเกิลนี่ อันนี้ลงไป ลงอย่างนี้ แล้วมันก็จะล่อนเองนะเด็กๆ เนี่ย มันจะล่อนออกเอง เป็นปลาดาว เอ้ย เป็นผีน้อยยัง ดูสิ เอาหนูเอาลงไปก่อนสิลูก มันยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ เป็นผีน้อยไหมน่ะ อันนี้แม่ทำไว้นานแล้วมันแข็งตัวเลยเห็นไหม เป็นปลาดาวอะ แต่ผีน้อยเราต้องแช่ไว้ก่อนลูก ปิดดิ ปลาแม่จะทำเป็นสองสีเลยให้ Google เล่น
หนูจะทำเป็นปลาด้วยเหรอ
โอเค อันนี้ไงทำกับแม่ เดี๋ยวแม่ลองทำให้ก่อน นี่
แม่หนูจุ่มเอง
คอยดูแม่จะเอาให้สองสีก่อน
แม่หนูจะจุ่มเองนะ
ครับ เดี๋ยวหนูเป็นคนจุ่มแม่เป็นคนทำปลา นี่นะ ปลานี่ ก็เอาสีเหลืองด้วย
เอาทำไปขายเลย
นี่แม่จะเอาสองสีเลย
เอาสีบล็อก
ดูซิว่ามันจะสวยมันเป็นรูปปลาหรือเปล่า แล้วเกิ้ลก็ลองเอาไปจุ่มถือบล็อกจุ่มดีๆจุ่มให้มันละลายอ่ะ โอเค นั่นแหละจุ่มรอให้มันขึ้นมาเองลูกแกว่งไปแกว่งมาอย่าใช้นิ้วดิแกว่งไปแกว่งมาโอเค หลุดแล้วปล่อยไว้ก่อนนะอย่าจับนะเดี๋ยวมันเหมือนยังไม่ไอ้นี่ดีอะเซ็ตตัวดีหลุดย่างหลุดแล้วหนูเอาบล็อกขึ้นมาลูก เอาตัวบล็อกขึ้นมาอย่างเดียวแล้วทิ้งมันไว้ก่อนลูก ไม่ใช่อ่ะหนูเอานี่อ่ะเอาบล็อกลง โอ้มันยังไม่หลุดเลยลูก
แม่ก็เอา
โอเคอย่าพงไปหยิบนะเพราะมันยังไม่เซ็ตตัว
บาดาเช็ดตัวแม่
ไหนต่อไปเราจะเอาอะไรกันอีก ลองดูแม่พิมพ์ดิ ดูบล็อกเรา
ไปเอาหน่อย เอากระต่าย
โอเคหยิบให้แม่เลยมา กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายเดี๋ยวแม่เอาตาสีดำก่อน
ดำ
จะได้ดูเหมือนกระต่ายกระต่ายสีขาว แม่เอาสีขาว Google นี่มาดูแม่สิลูกมาช่วยกันทำครับ
แม่หนูทำเป็นหนูเป็นคน
อ่ะหนูบีบเองหนูเป็นคนบีบอ่ะ บีบดีๆครับบีบให้เต็มบล็อกเลยนะ บีบอีก บีบกดแรงๆสิลูก โอเค ให้แม่ทำช่วย
แม่หนูเป็นคนจุ่ม
โอเค
ไม่มีแม่ด้วย
โอเค อ่ะแล้วหนูจุ่มแบบเหมือนเมื่อกี้นะให้มันร่อนๆออกเองนะครับ ดีๆลูก ให้มันร่อนออกเอง ดูสิมันร่อนออกเอง ออกยากให้มันร่อนเองลูกอย่าไปจับมันนะเพราะมันเหมือนยังไม่ได้เซ็ตตัว
ไปก่อน
โอเคอ่ะ เนี่ยเราต้องทำเนี้ย
แม่จะทำมัน งั้น
อ๋อ โอเค
เป็นด้วยไหมเป็นด้วยไหม
ดูสิ อย่าเพิ่งหยิบน้ำเพราะมันยังไม่เซ็ตตัวเลยลูก
หนูจุ
ลองรอให้มันเซ็ตตัวก่อนครับ
ครับ ทิ้งไว้นะ
เราได้กี่ตัวแล้วหนูลองนับสิเราได้กี่ตัวแล้ว
1 5 4 7 9 7 2
<laughs> โอ้โหนับเก่งมากเลยเรียนโรงเรียนที่ไหนเนี่ยฮะ โอ้
เอาตัวไปอยู่
โอเคเดี๋ยวแม่จะดูเราได้กี่ตัว
มา
เราได้4ตัว แล้วต่อไปน้องเกิ้ลจะทำเป็นดอกไม้นะคะเด็กๆดูสิเดี๋ยวมาดูดอกไม้น้องเกิ้ลอะเกิ้ลเอาสีลายดอกไม้
ดูสิ
หนูเลือกสี สีอะไรเอ่ย
ทิทอน
โอ้โหดอกไม้สีทองโอเค โอ้โห อ่ะลูกดอกไม้สีทอง ใส่เลยนะ
ครับ
โอ้
มันคอยปีเกมฟรีไฟอ่ะ
อะไรลูก ถือดีๆสิแม่ไม่ได้ถืออ่ะเดี๋ยวดอกไม้สีทองเฮ้ยอ่ะดอกไม้สีทองให้หมดเลยเพราะว่า เด็กๆทำมันลำบาก จุ่มเลยลูกจุ่มดีๆนะ จุ่มนานๆเลยเพราะนี้ดูมันจะเหลวๆอะจุ่มนานๆเลยลูกอันเนี้ย จุ่มไว้ก่อนเลย
ไอ้ตัวเนี้ยมันติดมือ
ไม่เป็นไรครับลูกมันจะได้เซ็ตตัว โอ้โห <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอให้เสร็จตัวก่อนเดี๋ยวมาดูดอกไม้ Google นะ โอเค
เนี่ยเช็ดตัว
และนี่แม่ก็จะมาดูนะที่ Google ทำไว้ มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเกิ้ลจะตักใส่นู่นใช่ไหมอ่ะเกิ้ลตักมาทีละอันบอกเพื่อนๆว่าเกิ้ลทำอะไรไว้บ้าง
ปลา
ไหนดูซิ
ปลา
อันนี้อะไรชูให้เพื่อนๆดู
ปลา ปลา
ชูสิเกิ้ลไม่เห็น
ปลาครับ
อ่ะปลาตักใส่โหลเลย โอ้ อะไรอีกอ่ะบอกเพื่อนๆอันนี้
ต้นไม้
ดอกไม้สีทองของน้อง Google ใส่โหลนี่ พี่น้อย โอ้โห พี่น้อยแล้วอะไรอีก อันนี้อะไร
กระต่าย
โอ้เก่งมากเลยเกิ้ลจำได้หมดเลยนะคะ เด็กๆ โอเค อันนี้ที่แม่ทำไว้จะเป็นปลาดาวนะ ปลาดาวของแม่แช่ไว้นานหน่อยมันก็จะแข็งตัว อันนี้ที่แม่ซื้อมาก็จะเป็นของเล่นวิทยาศาสตร์นะ แม่ซื้อมาให้เกิ้ลเล่นนะนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ให้ Google ไปเล่นอีกทีนึง อันนี้ก็คือที่เกิ้ลทำไว้ ของเล่นวิทยาศาสตร์ที่แม่ซื้อมาให้ อันนี้เกิ้ลให้ทำไว้แล้ว และเดี๋ยวขอตัวให้เกิ้ลไปเล่นให้หนำใจกันก่อน วันนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกิ้ลด้วยนะคะ น้องเกิ้ล
บ๊ายบาย กดติดตามช่องนางกูเกิลด้วยนะครับ
โอเคลูก